เอาละครับทุกท่านครับตอนนี้ เรากำลังจะสาธิตว่า เอ็มม่า คอฟฟี่โกลด์นั้นสามารถที่จะล้างสารพิษได้ไหมในแก้วนี้ก็มีข้าวสารนะครับแล้วก็น้ำ ในร่างกายเรามีน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวสารเปรียบเสมือนเซลล์ในร่างกายเรานะครับ เมื่อไหร่ที่เราเจอไซยาไนด์หรือสารพิษนะในสารพิษเราใส่สารพิษไปแล้วสารพิษเนี่ยเหมือนกับเห็ดถ้าเราไป ในป่าเราไปเจอเห็ด นะเอามาใส่ข้าวสารถ้าสีดำแสดงว่าเห็ดนั้นเป็นพิษกินไม่ได้เหมือนกันครับ เมื่อไหร่ที่สารพิษนั้นนะครับ ถูกกระตุ้นด้วย รังสีไมโครเวฟก็คือจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ไอสารพิษมันก็จะลงไปสู่เซลล์เห็นไหมครับเซลล์ที่เป็นข้าวขาวๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนี่คือสารพิษ นะ เพราะฉะนั้นไซยาไนด์ที่แอมเอามา เอามาใช้ฆ่าคนก็เกิดจากสารพิษพวกนี้ เราสามารถป้องกันได้หรือเราสามารถล้างสารพิษได้อันนี้ใส่ไปแค่เพียงนิดหน่อยอายุ นะอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะครับเพิ่งจะเจอสารพิษน้อยๆ หลังจากนั้น เรามาทานกาแฟโสมเอ็มม่าคอฟฟี่พัทนะครับดูนะครับตอนนี้เลือดก็เป็นพิษนะครับ เซลล์ในร่างกายก็มีสารพิษเราทานวันละแก้ววันละแก้วอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่า เอ็มม่าคอฟฟี่โกลด์นั้นจะสามารถล้างสารพิษที่อยู่ในกระแสเลือดนะครับแล้วก็อยู่ในเซลล์ในร่างกายได้หรือไม่ถ้าเราทานทุกวันทุกวันนะครับ เอ็มม่าคอฟฟี่พัทนั้นปราศจากน้ำตาลจึงไม่ทำให้เป็นโรคเบาหวานนะฮะแต่ในทางตรงข้ามกับมี นะ สารอาหารที่ร่างกายต้องการนะครับทำให้ร่างกายนั้นสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะเอาละครับใส่ลงไปแล้ว นะไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือนะครับก็จะช่วยในเรื่องสุขภาพหลายๆบริษัทนั้นนะเอาเห็ดหลินจือนี้มาเป็นส่วนผสมในการทำเป็นยานะครับทำเป็นยาตอนนี้ข้าวที่ดำๆนะก็จะเริ่มขาวขึ้น น้ำในหรือเลือดเรานะครับที่ปนไปด้วยสารพิษก็จะเริ่มใสขึ้นเห็นไหมครับ นะเริ่มใสขึ้นกลายเป็นสีกาแฟแล้ว นะข้าวที่เป็นสีดำๆนะครับถ้าเราช่วยคนๆเนี่ย เขาจะค่อยๆนะทำให้ข้าวนั้นขาวขึ้นขาวขึ้น นะนั่นหมายความว่า กาแฟเอ็มม่าคอฟฟี่โกลด์นั้นสามารถล้างสารพิษได้จริงนะครับล้างสารพิษออกไปทางระบบขับถ่ายเห็นไหมครับว่าข้าวเริ่มขาวแล้วนะน้ำที่เป็นสารพิษนะครับที่มีไซยาไนด์อยู่มันก็จะสามารถ ล้างลงไปได้นะครับอันนี้จะทำให้ร่างกายเรานั้น ปลอดภัยจากสารพิษจากยาไซยาไนด์แล้วก็ทำให้สุขภาพเราดีเห็นไหมครับ เรายังช่วยในเรื่องสุขภาพได้ด้วยโอเคไหมครับอย่างนี้